สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดีจิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็ง
ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:30 น.โดยประมาณ เจอกันแล้วเหมือนเดิมครับ จะนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ว่าศึกษาอย่างไงดูอย่างไงให้ถูกทาง วันนี้ผมเอาสุดยอดเหรียญนะครับ เหรียญของเมืองไทยเขาเรียกว่าเหรียญปู่เหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับ เป็นเหรียญใบโพธิ์พระพุทธชินสีห์แต่ที่ผมได้มาเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ตัดปีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะดูอย่างไรพิจารณาอย่างไรให้ถูกต้องนะครับมา เอาละครับนี่ครับเหรียญนี้นะครับ นี่คือเหรียญพุทธชินสีห์นะครับเหรียญใบโพธิ์พุทธชินสีห์นะครับเหรียญใบโพธิ์พุทธชินสีห์นะครับเหรียญนี้สร้างเมื่อคราวที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ ได้เสด็จกลับนะครับจากยุโรปนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2440นะครับ2440นะครับ2440นะครับ เหรียญนี้เขาถือว่าเป็นเหรียญนะครับเหรียญพระเหรียญแรกของประเทศไทย หรือปู่เหรียญนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าปู่เหรียญนะเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ เหรียญนี้มีการปั๊มนะครับปั๊มขึ้นครั้งแรกนะครับในเรียกว่าเหรียญที่โรงงานในประเทศเรานะครับเข้าใจว่าน่าจะสร้างโดยนะครับน่าจะสร้างนะครับโดย โรงงานของคนไทยก็คือน่าจะเป็นนาถานะครับนาถาจารุปกรณ์นะครับตามที่คำบอกเล่านะครับเป็นการสร้างครั้งแรกนะครับเป็นการสร้างโดย เขาเรียกว่าสามัญชนนะครับโรงงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงนะครับเป็นราษฎรสร้างครั้งแรกนะครับพระพุทธชินสีห์นี่คือเหรียญปู่เหรียญเลยนะครับเขาว่ากันแบบนั้นนะ เหรียญนี้ดูยังไงนะครับเหรียญนี้ยังไงทำไม นะครับทำไมถึงต้องบอกว่า หายากและของปลอมเยอะ เวลาหยิบเหรียญนี้ขึ้นมือเหรียญนี้มันจะแปลกตาปกติเหรียญนี้นะครับมันจะต้องเป็นข้างเลื่อยนะครับแล้วต้องมีแต่ใบโพธิ์ตรงนี้ นะครับจะมีแต่ข้างในเป็นรูปใบโพธิ์นะครับแต่เหรียญนี้นะครับ เขาเรียกว่า เป็นเหรียญที่ปั๊มแล้วไม่ได้ตัดปีก ก็คือปั๊มให้กลมออกมาอย่างนี้เลย นะปั๊มกลมมาเลยนะครับปั๊มกลมก็คือปั๊ม เขาเรียกว่าปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ยพอปั๊มเหรียญปุ๊บแล้วมาตัดปีกให้เป็นกลมแบบนี้ก่อนที่จะไปเลื่อยแต่เหรียญนี้ไม่เลื่อยนะครับแต่เหรียญนี้เนี่ยการพิจารณาคือเวลาหยิบขึ้นมานะครับดูใบหน้านะครับ หยิบขึ้นมาครับดูใบหน้านะ เส้นสายนะครับเส้นสายของพระพุทธชินสีห์เนี่ยคมมาก นะเพื่อนๆดูนะ ลายก้านโพเนี่ยคมผิวตึงเรียบเห็นไหมครับ ผิวตึงเรียบนะครับผมเคยเอามา ให้ดูไปแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญนี้จะให้ดูซ้ำนะครับแต่เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญหน้าก่อนหน้านี้เป็นเหรียญตัดแบบเปลวเพลิงนะครับเป็นตัดแบบใบโพเคยเอามาให้ดูแล้วแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่ตัดปีก นะครับ ก็จะมีนะครับความคมชัดเห็นไหมครับ ความคมชัดนะครับแล้วเขียนว่าพระพุทธชินสีห์นะครับเป็นใบโพนะครับเป็นใบโพ เหรียญเนี่ยคมมากนะครับต้องใช้บอกว่าคมมากนะ เหรียญเนี่ยคมมากนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งคมชัด เป็นแท่งคมชัดก้านโพเนี่ยเป็นแท่งคมชัดเลย นะครับรายละเอียดบัวนั่งบนบัวสองชั้นบัวคว่ำบัวหงายนะ นะครับดูความคมชัดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดูตำหนินะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าไล่จากข้างบนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มันจะมีรอยเส้นแตกก้านโพมาคมๆนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยแตกนะครับเหนือนะครับ เหนือเกตเห็นไหมครับเป็นรอยแตกเห็นไหมเห็นไหม คมๆมาเลยนะครับเป็นรอยแตกคมๆเลย นะครับ คมๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีการเขาเรียกว่าการวาด การทำสเกลพิมพ์นะครับเหรียญเนี่ยนะครับข้างๆเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบกรีดลายเพื่อสเกลพิมพ์นะครับจะมีเส้นซ้อนข้างๆคล้ายๆว่าเขาจะทำแม่พิมพ์ครับจะเดี๋ยวเราผมให้ดูนะ เห็นไหมครับเขาวางสเกลพิมพ์เห็นไหมครับเป็นรอยเส้นเส้นเส้น นะครับเห็นไหม เห็นนะครับเห็นนะ ฝ่ามือนะครับฝ่ามือเนี่ยนิ้วนะครับคมชัดนะครับและ มีนิ้วมือนะครับพระหัตถ์เนี่ยนิ้วมือเนี่ยครบ5นิ้วนะมือนี้นะครับ มือนี้นะครับ นะครับปลายบัวนะครับมีเม็ดเกินนะครับตรงนี้ ตรงฐานนี่ตรงนี้นะครับมีเม็ดเกินเห็นไหมครับ มีเม็ดเกินคมชัดนะครับคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับ อันนี้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้พิเศษตรงนะครับเหรียญนี้ไม่ตัดปีกนะครับและเหรียญไม่บวมนะคุณดูดิไม่บวมเห็นไหม ไม่นูนหน้าหรือนูนหลังนะครับไม่บวมเห็นไหมครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็ดูนะครับรายละเอียดนะครับ งานสมโภชนะครับ เมื่อเสด็จกลับจากยุโรปนะครับตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งคมชัด มีเส้นตอกนะครับสเกลนะครับของตัวหนังสือนะครับเขาเรียกว่าตั้งสเกลก่อนที่จะแกะพิมพ์นะครับ เห็นไหม เห็นนะครับมีพศชัดเจนนะครับ มีพศชัดเจน นะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับทุกอย่างชัดเจน นะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับ โอเคแล้วเนื้อก็จะเป็นทองแดงนะครับถ้ามีการใช้ก็จะออกแบบดำๆเลยนะครับเป็นมะขามเปียกเลยนะครับ เหรียญนี้หายากนะครับแล้วทำไมติดไม่ตัดปีกอย่างเงี้ยโหมีไม่กี่เหรียญนะครับไม่ตัดปีกก็คือเขาปั๊ม มาเป็นกลมๆเป็นแผ่นอย่างนี้ก่อนครับก่อนที่จะไปเลื่อยนะครับจริงๆแล้วเหรียญนี้จะเป็นข้างเลื่อยแต่นี้อยู่ในสเกลกลมเลยนะครับกลมเลยนะครับก็ถือว่าผมเชื่อว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะแบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับใครมีแบบนี้นะครับสามารถปล่อยเช่าผมได้นะครับ สามารถขายผมได้แล้วก็เพื่อนๆที่มีพระนะครับอยากจะแบ่งปันให้ผมผมก็รับเช่าพระนะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับใครมีพระก็แวะมาหาผมได้วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสเนี่ยจะอยู่ที่สตูแห่งนี้วันอังคารวันศุกร์เนี่ยอยู่พันทิพย์งามวานตั้งแต่นะครับบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วมาเจอกันวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม 108 องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคยรุ่นมงคล 108 วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโกหลวงพ่อชำนาญวัดชินวนารามพระมหาจำนงวัดท่ากระบือและพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ 25 ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างทั้งหมด 39,999 องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ 98 96 36 หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิ และทางไลน์ที่ ID Line อันโอกิ AUNOKI อย่าพลาดกับของดีที่สุด แห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคล 108 รีบจองกันเข้ามา ของดีมีจำนวนจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028